นายประสงค์ภูลธเนศอธิบดีกรมสรรพากรชี้แจงกรณีที่ศาลฎีกาตัดสินว่าบริษัท NMB Mini Bear ของญี่ปุ่นทำผิดกฎหมายสรรพากรต้องจ่ายภาษีและค่าปรับเป็นจำนวนมากเพราะคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดาตามที่ได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนที่ได้รับจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ซึ่งแตกต่างไปจากหลักการของกรมสรรพากรนายประสงค์บอกว่าบริษัทที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนยึดหลักการคำนวณภาษีตามแบบที่ BOI กำหนดแต่กรมสรรพากรคำนวณจากรายได้สุทธิไม่รวมสิทธิประโยชน์ที่ได้จากการส่งเสริมการลงทุนซึ่งผู้ประกอบการทุกรายต้องใช้มาตรฐานการคำนวณภาษีตามแบบของกรมสรรพากรเท่าเทียมกันค่ะ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนของภาครัฐทำให้ผู้ประกอบการนั้นเข้าใจผิดเรื่องการชำระภาษีอีกทั้งที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็แนะนำให้ยื่นภาษีแบบที่เป็นประโยชน์กับบริษัทมากที่สุดครับอธิบดีกรมสรรพากรนะครับบอกว่าปัจจุบันนั้นมีบริษัทกลุ่มที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน 800 บริษัทครับในจำนวนนี้มี 40 บริษัทครับที่อยู่ในกระบวนการฟ้องร้องต้องดำเนินการลักษณะเดียวกับบริษัท NMB Mini Bear นะครับโดยต้องชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มเติมรวมประมาณ 3,000 ล้านบาทซึ่งกรมสรรพากรนั้นก็จะได้ขยายเวลาให้ผู้ประกอบการกลุ่มนี้มาเสียภาษีก่อนในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ครับโดยไม่มีการคิดเบี้ยปรับเงินเพิ่มเติมครับ
ครับยืนยันว่าที่กรมทำถูกต้องหรือกรมทำตามข้อกฎหมายตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรตามศาลฎีกา
เราไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายพิเศษเพื่อยกเว้น
ไม่ต้องครับเพราะเราทำเหมือนเดิมครับเพราะว่าหน้าที่ของสรรพากรก็คือการคำนวณกำไรสุทธิในการที่เสียภาษีเราดูในส่วนนี้แต่ในการยกเว้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของ BOI เนี่ยสิทธิ์ของเขาอำนาจของเขาที่เขายกเว้นได้อยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ตอนเสียภาษีเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากรนั่นเองนะครับคือทุกวันนี้มันเข้ากันอยู่แล้วเพียงแต่การมันก็ไปด้วยกันอยู่แล้วกฎหมายมันสอดคล้องอยู่แล้วเป็นปกติเพียงแต่ไปตีความให้มันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับก็ อาจจะ ความต้องการผิดของการตีความนั่นเอง
กรมสรรพากรยังเสนอกระทรวงการคลังพิจารณามาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนบริษัทเอกชนจ้างงานผู้สูงอายุไปทำงานโดยจะลดหย่อนภาษีให้กับผู้ประกอบการที่จ้างผู้สูงอายุไม่เกิน 65 ปีเข้าทำงานค่ะโดยให้นำรายจ่ายค่าจ้างไม่เกิน 150,000 บาทต่อเดือนมาลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าแต่ห้ามจ้างผู้สูงอายุเกิน 10% ของลูกจ้างทั้งหมดและการขอหักลดหย่อนต้องไม่เกิน 10% ของรายได้ทั้งหมดด้วยค่ะ